สวัสดีครับวันที่ 14 ของสงครามอิสราเอลกับฮามาสภายใต้สถานการณ์แบบนี้แอดมินดูเหมือนว่าแรงงานไทยในอิสราเอลเป็นเป้าหมายโดยตรงของฮามาสแอดมินไม่แปลกใจนะครับแต่ว่าแอดมินเนี่ยไม่สามารถพูดได้ว่าคิดอย่างไรกับเรื่องนี้ได้แต่เก็บไว้ในใจรู้ว่าเป็นอย่างไรแต่ว่าพูดไม่ได้อันนี้หลายคนก็คงดูออกแล้วครับสงครามวันที่ 14 นี้เป็นอย่างไรบ้างการโจมตีทางอากาศของอิสราเอลในฉนวนกาซาได้ไปทำลายโบสถ์ของศาสนาคริสต์นิกายกรีกออร์โธดอกซ์นะครับทำให้มีผู้เสียชีวิตไป8รายแล้วก็ได้รับบาดเจ็บนี่หลายสิบคนแอดมินก็เพิ่งรู้ว่าในกาซาเนี่ยก็มีโบสถ์คริสต์ด้วยถามว่าเป็นไปได้ไหมก็มีความเป็นไปได้ถามว่าไปอยู่ได้อย่างไรในกาซาอันนี้น่าสนใจกว่านะครับแอดมินคิดว่าออร์โธดอกซ์เนี่ยคงไม่มีการประท้วงอะไรนี่มากมาย มีข่าวว่าสหรัฐอเมริกาเนี่ยได้ยิงสกัดขีปนาวุธและก็โดรนจากเยเมนที่มีเป้าหมายไปที่อิสราเอลเรื่องนี้หลายคนถามว่าสหรัฐอเมริกาเนี่ยเข้าร่วมสงครามแล้วใช่ไหมแอดมินคิดว่ายังไม่ใช่นะครับเพราะว่าเป็นแค่การป้องกันไม่ได้เข้าไปโจมตีเป้าหมายแต่ถ้าฮิสบอลเลาะห์นี่ข้องใจก็สามารถไปโจมตีเรือของสหรัฐอเมริกาได้นะครับได้ข่าวว่ามีขีปนาวุธนี่เป็นแสนลูกแต่ว่าแอดมินคิดว่าฮิสบอลเลาะห์เนี่ยคงไม่ทำแบบนั้นเพราะถ้าทำนี่เรื่องใหญ่แน่ ประธานาธิบดีโจไบเดนกำลังขอสภาคองเกรสก็คือรัฐสภาของสหรัฐอเมริกานะครับในการอนุมัติเงินฉุกเฉินช่วยเหลืออิสราเอลและก็ยูเครนเรื่องนี้ง่ายๆเลยครับถ้าจะขอให้กับอิสราเอลประเทศเดียวเนี่ยมันก็ดูน่าเกลียดเลยพ่วงยูเครนนี้เข้าไปด้วยเราก็น่าจะดูออกว่าอนุมัติอยู่แล้วนะครับสหรัฐอเมริกากับอิสราเอลเนี่ยสัมพันธ์ลึกซึ้งสหรัฐอเมริกาทิ้งไม่ได้อยู่แล้วคนสหรัฐอเมริกามีเชื้อสายยิวนี่เยอะมากนะครับแล้วก็มีตำแหน่งสูงๆหรือไม่ก็เป็นบุคคลสำคัญนี่มากมายเรื่องนี้ทำให้ยูเครนเนี่ยได้รับอานิสงส์นี้ไปด้วยแน่นอนนะครับ การโจมตีของอิสราเอลในรอบ 24 ชั่วโมงที่ผ่านมานะครับมีผู้เสียชีวิตไป 307 รายทำให้มีการประท้วงลามไปในหลายประเทศล่าสุดมีในแอลจีเรียและก็แอฟริกาใต้มีการปลุกระดมกันอย่างหนักโยงเรื่องนั้นใส่เรื่องนี้บางเรื่องก็ไม่เกี่ยวกันแล้วครับเช่นเรื่องการล่าอาณานิคมปลุกกระแสต่อต้านตะวันตกเฉยเลยนะครับถามว่ามันจะลามไหมแอดมินคิดว่าไม่น่าลามเท่าไหร่เพราะว่าภาพฮามาสที่ปลุกอิสราเอลเนี่ยก็ถูกปล่อยออกมาเรื่อยๆจะเข้าข้างฮามาสได้ไม่เต็มตัวเท่าไหร่นะครับคงมีการประท้วงสักระยะแล้วค่อยๆซาไปอย่างกรณีกลุ่มกองกำลังที่ยิงขีปนาวุธพลาดตกใส่โรงพยาบาลอันนี้หลักฐานค่อนข้างชัดเจนนะครับและค่อยๆเงียบหายไปแล้วแล้วก็ไปหันไปเล่นประเด็นใหม่ก็เพื่อหยุดยั้งการบุกภาคพื้นของอิสราเอล ส่วนตัวเลขการสูญเสียนับตั้งแต่วันที่ 7 ถึงวันที่ 20 ตุลาคมนะครับอิสราเอลเสียชีวิตไปแล้ว 1,403 รายบาดเจ็บ 4,629 รายฉนวนกาซาเสียชีวิต 3,785 รายนะครับบาดเจ็บ 12,493 รายเวสต์แบงค์ครับเสียชีวิต 81 รายบาดเจ็บ 1,300 รายตอนนี้หลายฝ่ายนะครับกำลังหาทางช่วยเหลือด้านมนุษยธรรมอยู่แล้วก็มีแนวโน้มไปในทางที่ดีนี่พอสมควรนะครับ